The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ลูกเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ที่ไม่ได้เป็นแค่คนประหลาด เออที่ไม่ได้เป็นคนประหลาด แต่มีเรื่องราวประหลาดประหลาดเกิดขึ้นกับลูกเสมอ จนกลายมาเป็นปมประหลาดคาใจมาเรียนให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเมตตาฝันในฝันให้ดังนี้ค่ะ อืมเอาละคนประหลาดกับคนประหลาด มาเจอกันแล้วเนี่ย น้องชายของลูกมีชีวิตที่ดิ้นรนต้องหาเงินเลี้ยงตัวเอง ตั้งแต่อายุสิบสี่ปี โดยการเป็นเด็กรถทัวร์ ถีบสามล้อ แล้วก็เป็นนักมวยมือสมัครเล่นจนกระทั่งได้ฉายาการขึ้นชกว่าไอ้ลูกกรอก และแน่นอนที่สุด แน่นอนที่สุดเมื่อชกครั้งใด จะต้องมีการเดิมพันเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งบ่อยครั้งมีการสั่งฆ่ากัน เพราะการแพ้หรือล้มมวย ดังนั้นจึงไม่แปลกเลยที่บางครั้งจะเห็นคนเชียร์มวย สามารถลุ้นกันได้อย่างดุเดือดเอาเป็นเอาตาย เพราะ ตัวเขาเสียผลประโยชน์กับการแพ้ชนะของคู่ชกด้วย และครั้งนี้ก็เช่นกัน ไอ้ลูกกรอกถูกส่งขึ้นเวที โดยการเดิมพันของเฮียผู้หนึ่ง ที่ทุ่มเงินไปมาก โดยคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าไอ้ลูกกรอกต้องชนะ เฮียผู้หนึ่งเขาเดิมพันไว้มากนะ ระฆังยกที่หนึ่งเริ่มขึ้น การชกของฝ่ายตรงข้ามลุกคืบไปอย่างดุเดือดไม่ยั้งมือ ซัดจนไอ้ลูกกรอกเสียท่า <laughs> จุกตัวงอแน่นทรมาน อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน จนไอ้ลูกกรอกถึงก็เอ่ย ปากบอกว่าขอถอนตัวไม่ขอชกต่อเพราะไม่ไหวจริงๆแต่ผู้เดิมพันคือเฮียนั้นน่ะไม่ยอม กลับพูดด้วยใบหน้าที่กระหายเงินว่า ไม่ได้ มึงต้องชกต่อ เพราะกูทุ่มเงินกับมึงเยอะมากคือเดิมพันไว้มาก จึงบังคับให้ไอ้ลูกกรอกชกต่อ แม้สภาพจะล่อแร่เต็มทีก็ตาม แต่ในที่สุดเพียงแค่ยกที่สองเท่านั้นเอง เลือดได้ไหลโชกออกปากออกจมูก ไอ้ลูกกรอกโบกไม้โบกมือทุรนทุรายงอตัวลงทรุดกองกับพื้น กรรมการก็ได้นับนับแล้วก็นับ แต่หารู้ไหมว่าการนับของเขา ดำเนินไปพร้อมกับใบหน้าซีดเซียวเขียวคล้ำ เพราะไอ้ลูกกรอกขาดอากาศหายใจและจบชีวิตลงคาเวทีในที่สุดด้วยวัยเพียงสิบห้าปีเท่านั้น หลังจากการตายของไอ้ลูกกรอกเก้าวัน ลูกก็ฝันฝันเห็นไอ้ลูกกรอกมีหน้าตาที่เศร้ามาก มีสภาพเสื้อซ่าอาเสื้อผ้าซอมซ่อมอมแมม และหลังจากนั้นลูกก็ไม่ได้ฝันถึงเขาอีกเลยจนกระทั่งกาลเวลาผ่านไปถึงสิบปี ลูกจึงได้ฝันถึงเขาอีกครั้งหนึ่งว่า อยู่ๆเขาก็มาหาแล้วก็ถามลูกว่า จะไปอยู่บ้านใหม่ใช่ไหม ให้รอผมด้วย เพราะผมจะไปด้วย ซึ่งวันรุ่งขึ้น เป็นวันที่ลูกต้องเดินทางขับรถไปพัทยา แต่พอใกล้ถึงที่หมาย ลูกได้จอดรถที่บ้านหลังหนึ่ง ตรงบริเวณนั้น ลูกเห็นหมาตัวหนึ่ง กำลังโดนหมาสี่ห้าตัวรุมกัดมันอยู่ ลูกจึงตะโกนขึ้นว่าไอ้นี่มันหมาหมู่นี่ รุมกัดหมาตัวเดียวได้อย่างไร ทันใดนั้นเองสุนัขตัวที่โดนรุมได้เปลี่ยนเป้าหมายมองมาที่หน้าของลูก แล้วก็กระโจนพุ่งเข้าใส่ลูกจนลูกตกใจ แล้วก็ตัดสินใจวิ่งเข้าไปปิดประตูดังปึง หมาตัวนั้นเหมือนไม่รู้เอาแรงมาจากไหน มันยิ่งตะกุยรถของลูกมากขึ้นกราวกับว่า จะให้ลูกเปิดประตูรถออกมาให้ได้ มันวิ่งไปรอบๆจะลูกสังเกตและสัมผัสได้ว่า มันไม่ได้ทำร้ายเรานี่ แต่สิ่งที่มันทำคืออาการดีใจสุดๆมันกระดิกหางตะกุยปีนประตูทีๆจนลูกต้องตัดสินใจออกจากรถ แล้วมันก็กระโจนเข้าหาเหมือนดีใจเป็นที่สุด ตอนนั้นลูกงงมากค่ะเพราะลูกกับหมาไม่เคยรู้จักกันมาก่อน สักครู่เจ้าของหมาบ้านนี้ เขาก็ออกมาดู แล้วก็พูดว่า เอ๊ะหมาของเขามันกำลังนอนป่วยอยู่หลายวัน แล้วก็ไม่มีแรงเลย แต่ทำไมวันนี้พอเจอลูกแล้ว มันกลายเป็นแบบนี้ไปได้ ลูกจะมีความคิดแวบเข้ามาในใจว่า หมาโดนอะไรสิงหรือเปล่า จึงได้รีบไปหาคนทรง คนทรงบอกว่าถูกต้อง น้องชายลูกที่แต่งชุดนักมวยได้เข้ามาสิงอยู่ในร่างหมา ลูกยังถามคนทรงต่อว่าเขาตายไปตั้งสิบกว่าปีแล้ว ทำไมยังไม่ไปผุดไปเกิดเสียที คนทรงบอกว่าเขาตายก่อนหมดอายุไข จึงกลายไปเป็นผีเร่ร่อน ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ลูกตัดสินใจกลับไปหาหมาตัวนั้นอีกครั้ง มันแสดงการต้อนรับลูกอย่างดีมากๆอีกครั้ง ลูกจึงพูดกับมันว่าถ้าเป็นน้องชายของลูกจริงๆก็ให้ไปผุดไปเกิดซะเถอะ บุญอะไรที่ลูกทำมาก็ให้เขามีส่วนในบุญหมดทุกบุญ ให้เขาอนุโมทนากับลูก และหลังจากนั้นต่อมาอีกหนึ่งอาทิตย์ ลูกจึงกลับไปหาหมาตัวเดิมอีก คราวนี้เจ้าของหมาบอกว่า หมาของเขามีสภาพกลับเป็นปกติแล้ว ทำอาการเหมือนไม่เคยรู้จักลูกมาก่อนเลย ปัจจุบันลูกมีปัญหาหนักใจอีกเรื่องค่ะ คือเรื่องลูกชายของลูก ที่เกิดกับสามีคนแรก สามีคนแรกตายเมื่อลูกชายอายุได้ประมาณสองขวบ ซึ่งก่อนจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พระเดชคุณหลวงพ่อฟัง ลูกขอท้าความถึงความฝันประหลาดก่อนลูกคนนี้มาเกิดคือ ลูกฝันว่าลูกข้ามไปฝั่งลาว ไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง เหมือนเป็นแดนทมิฬ ที่นั่นมีแต่เด็กที่มีเนื้อตัวสกปรกโสโครกจำนวนเป็นล้าน ซึ่งเด็กเหล่านั้นล้วนแล้วแต่ทุพพลภาพ เป็นเด็กพิการแขนขาด้วนมือเท้ากุด แต่ละคนไม่มีใครสมประกอบเลย ดินแดนแห่งนี้ ถูกล้อมด้วยกำแพงเหล็กยักษ์มหึมา สูงใหญ่หนาและกระทึบมาก ภายนอกกำแพงเป็นป่าดิบ กินบริเวณพื้นที่กว้าง ลูกฝันว่าลูกหลุดเข้าไปยังดินแดนแห่งนี้ แล้วอยู่ๆก็ได้ยินเสียงสะท้อนดังสนั่นหวั่นไหว เรียกชื่อลูก บอกว่าให้รีบออกไปจากที่นี่โดยด่วนที่สุด ถ้าไม่รีบไปจะไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้อีกเลย แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องเอาเด็กออกไปจากที่นี่หนึ่งคน ลูกก็บอกว่าไม่เอา เพราะมีแต่เด็กสกปรกที่ไม่สมประกอบ ลูกไม่อยากได้ เสียงสะท้อนนั้นก็ดังขู่ลูกอีกครั้งว่าให้รีบไปซะ ประตูกำลังจะปิดแล้ว ลูกจึงรีบเลือกคว้าเอาเด็กคนหนึ่ง ซึ่งบังเอิญเด็กคนนี้ตัวถูกน้ำฝน ทำให้เด็กตัวสะอาดขึ้น พอลูกสำรวจดูก็เห็นว่า ร่างกายเขาก็ไม่พิการ จึงได้รีบคว้าเด็กคนนี้ออกมาด้วย แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงแค่นั้น เพราะหลังจากที่ลูกชายคนนี้เกิด โตจนเขาเรียนป สี่ ถึงป ห้า เขากลายเป็นเด็กที่มีอาการเจ็บออดๆแอดๆ ไม่แข็งแรง มีอาการขาโก่งบวม หลังค่อม และที่น่าประหลาดไปกว่านั้น อยู่ๆก็กลายเป็นเด็กที่ไม่ชอบอาบน้ำ ไม่แปรงฟัน ไม่ล้างหน้า และจะถนัดทำตัวหมักหมมจนโสโครกมาก ขี้ไคลดำเป็นปื้นเต็มตัว ไม่ยอมซักผ้า ลูกก็ได้แต่บอกเตือนว่าทำไมไม่ซักผ้าล่ะลูก เขาตอบว่าจะใส่ให้หมดตู้ก่อน แล้วค่อยซักทีเดียว มีใครทำมั่งงี้เนี่ย เขาใส่จนหมดตู้ จนกระทั่งไม่มีเสื้อผ้าจะใส่แล้ว แต่ปรากฏก็ยังไม่ยอมซัก กลับไปคุ้ยผ้าที่หมักๆไว้จนขึ้นรา เหม็นอับมาใส่วนซ้ำๆอีก ทำให้ลูกคิดถึงความฝันที่ลูกฝันก่อนเขามาเกิด กับสภาพเขาตอนนี้ มันช่างเหมือนกันมาก จนลูกยากที่จะรับได้ เพราะไม่ว่าลูกจะพยายามพูดด้วยวิธีการใด เขาก็ไม่ยอมเปลี่ยนอุปนิสัยเช่นนี้ เขาเป็นคนนอนตื่นนอนสายมาก ข้าวก็กินแค่วันละมื้อ เหมือนพึงพอใจกับการปล่อยให้ตัวเองให้ตกอยู่ในสภาพแบบนี้ และลูกคนนี้ก็มีเหตุการณ์ประหลาดๆเกิดกับเขาอีก คือ คืนวันที่เขาไปนอนค้างที่บ้านน้าของเขา พอน้าเขาตื่นขึ้นมา พอเห็นเขา แทบจะช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าตัวเอง น้าเขารีบวิ่งมาเรียกลูกให้ไปดูลูกชาย ตอนนี้ทุกคนเห็นเหมือนกันหมดคือ ลูกชายวัยหนุ่มสิบหกปีของลูก กลายสภาพร่างเป็นคนแก่มากๆ ที่มีสภาพอายุร่วมร้อยปี ผิวเหี่ยวดำย่น ท่าทางงกงกเงินเงิน ถามอะไรก็ไม่ตอบทั้งนั้น ถามอะไรก็ไม่รู้เรื่อง เรียกเท่าไรก็ไม่ยอมหัน ตอนนั้นลูกตกใจมาก แต่ก็ต้องทำใจดีสู้เสือ สงสัยจนทำอะไรไม่ถูกว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมลูกเรากลายเป็นอย่างนี้ จึงแวบขึ้นมาว่าหรือลูกเราโดนผีสิง แต่ลูกก็ทำเป็นเหมือนเหตุการณ์ปกติ ไม่รับรู้ว่าผีเข้าร่างเขา ลูกเดินไปใกล้ๆเขา แล้วก็ถามเขาว่า ลูก ลูกเป็นอะไรอ่ะ ไหนหันหน้ามาหาแม่สิ ลูกพยายามอยู่นานมากพอเขาหันมาสิ่งที่ปรากฏคือ ใบหน้าของเขาเหี่ยวแก่มากมีดวงตาที่แดงก่ำตอนนั้นลูกก็พยายามรวบรวมสติเท่าที่ทำได้มากที่สุด เฉยไฉทำเหมือนไม่รู้ว่าผีเข้า แล้วก็พยายามหลอกล่อเขาดื่มน้ำ ซึ่งน้ำในแก้วนั้นก็คือน้ำมนต์แต่ที่ลูกไม่บอกเขารู้ เขาไม่ยอมดื่ม ลูกจะพยายามเอาจ่อที่ปาก ซึ่งพยายามเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ แต่ความพยายามคือความงามของจักรวาล ลูกจึงได้พยายามใหม่ โดยการเปลี่ยนวิธี คราวนี้คิดว่าจะจับให้อาบน้ำมนต์เลยดีกว่า ลูกจึงหลอกล่อเขาให้ไปอาบน้ำ โดยอาบเอาน้ำมนต์ใส่ลงไปในตุ่มแต่ตอนนั้นลูกคิดขึ้นมาได้ว่า จะต้องชิงช่วงจังหวะเผลอแล้วก็ถอดสร้อยหลวงปู่วัดปากน้ำ พระปราบมารที่แขวนอยู่กับตัวลูกอยู่ใส่คล้องคอเขาทันที ซึ่งลูกก็ทำสำเร็จทันใดนั้นเองเขาร้องและพยายามดึงออกบอกว่าหนักหนักเหลือเกิน พระอะไรทำไมหนักขนาดนี้ ให้ช่วยเอาออกไปที ซึ่งลูกตอบเขาไปว่าหนักอะไรพระก็องค์แค่นิดเดียวไม่เห็นจะหนักอะไรเลย ห้ามแม่เขาถอด และหลังจากนั้นลูกก็บังคับให้เขาสวดมนต์ให้สวดบทอิติปิโส แต่บังคับเท่าไหร่เขาก็ไม่ยอมสวด จนลูกต้องสวดเองถึงสิบห้าจบ และลูกก็ได้หลอกล่อลากตัวเขาไปอาบน้ำมนต์ แต่ก็น้ำมนต์ลาดบนตัวเขาเขากลับร้องขึ้นว่าน้ำอะไรหนาว น้ำอะไรเย็นขนาดนี้ ลูกโต้กลับไปว่าเย็นอะไรกันกลางวันแสกๆลูกทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ต่อไป คือบังคับให้เขาสวดมนต์อีกให้เขานึกถึงบุญตอนบวชให้เขานึกถึงหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายแล้วลูกก็นึกถึงบุญนั่งสมาธิ แล้วก็บังคับเขาให้นั่งโดยบังอ่าแล้วก็บังคับให้เขานั่งด้วย บังคับทุกอย่างที่เป็นบุญจนกระทั่งลูกค่อยๆเกิดการเปลี่ยนแปลงคือ ใบหน้าของเขาค่อยๆคืนร่างเดิมทีละนิดจนค่อยๆคลายเป็นปกติ จนเขาเอ่ยปากเรียกแม่ได้ว่าแม่มันไปแล้วพอแล้ว แม่ไม่ต้องให้ผมสวดไม่ต้องให้ผมนั่งสมาธิต่อแล้ว พอฟังแบบนี้ก็รู้สึกทันทีว่าลูกเราคงคืนร่างเดิมแล้ว หลังจากนั้นลูกก็ได้ให้ลูกชายคนนี้ห้อยพระของวัดพระธรรมกายติดตัวตลอดเลยค่ะ คำถามบุพกรรมใดที่ทำให้น้องชายของลูก ต้องมาตายคาเวทีด้วยวัยเพียงสิบห้าปีเท่านั้น หลังตายแล้วเขาไปอยู่ที่ไหนเป็นอย่างไรบ้าง ได้รับบุญที่อุทิศหรือไม่ เขามีอะไรอยากฝากบอกลูกหรือเปล่าคะ เขามาเข้าฝันลูกแล้วไปเข้าสิงหมาจริงหรือไม่ ถ้าเขาไปสิงหมาทำไมเขาต้องทำเช่นนั้น ทำไมไม่เข้าสิงคนแต่กลับเข้าไปสิงหมาแทน หมาตัวนั้นทำไมถึงยอมให้เขาสิง ต้องมีบุพกรรมด้านไสยเวทหรือเปล่าคะ การที่หมาตัวนั้นโดนลุมกัดหลังจากที่โดนสิงแล้ว เพราะหมาพวกนั้นรู้ว่ามีหมาโดนสิง หรือเห็นอะไรสิงหมาหรือเปล่าคะ ดินแดนที่ลูกฝันว่าไปเอาเด็กมามีจริงหรือไม่ ถ้ามีจริงคือดินแดนอะไรถ้ามีแต่ทำไมมีแต่เด็กสกปรกพิการ ลูกชายลูกก่อนเกิดเข้ามาจากไหนบุพกรรมอะไร เราถึงต้องมาเป็นแม่ลูกกัน แต่ทำไมลูกชายลูกพึงพอใจกับการทำตัวสกปรกเช่นนี้คะ แล้วก็จะแก้ไขอย่างไร ลูกชายลูกต้องกลายเป็นคนแก่เพราะมีผีมาเข้าสิงจริงหรือไม่ ถ้าจริงทำไมต้องมาเข้าสิงลูกชายของลูก ผีต้องการอะไร เมื่อเวลาเข้าสิงแล้วทำไมร่างกายของลูกชายจึงกลายเป็นคนแก่หนังเหี่ยวสุดๆเมื่อตอนโดนคล้องพระปราบมารทำไมลูกชายจึงหนักมาก และเวลาโดนน้ำมนต์ทำไมถึงหนาวมาก ผีตนนี้ยอมออกจากร่างลูกชายลูกด้วยสาเหตุใด ลูกชายลูกเป็นผีหรือเปล่า แต่เขาเป็นผีจริงบุพกรรมใดทำให้เขามาเป็นผีที่มีสภาพเช่นนี้คะ คุณแม่ลูกเสีย <laughs> เสียชีวิตแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหน มีสภาพเป็นอย่างไร ได้รับบุญที่อุทิศไหมคะมีอะไรฝากบอกถึงลูกไหมคะ ลูกเคยเป็นเนื้องอกที่มดลูกแต่อยู่ๆก็หายไป เป็นเพราะบุญอะไรทำไมลูกถึงหายได้โดยไม่ต้องผ่าตัดเลยคะ ลูกสามีคนปัจจุบันและลูกชายเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบใดคะ หลับตาฝันเป็นโตเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา ฟังเป็นนิยายกันนะจ๊ะ น้องชายของลูก ที่ต้องมาเป็นนักมวยตายคาเวที ด้วยวัยเพียงสิบห้าปีนะเพราะ กรรมในอดีต เป็นนักเลงบ่อนไก่ มักจะเลี้ยงไก่ชน แล้วก็ชนไก่มากมาย นำไปตีไปชนไก่จนไก่บาดเจ็บหนัก แต่ก็ยังให้ตีต่อ เพราะวางเดิมพันพนันไว้มาก โดยหวังว่าจะได้ชัยชนะ ในหลายๆครั้งไก่ก็ตายในสนาม แล้วก็มีหลายครั้งที่ไก่ของตนแพ้ก็เชือดฆ่า เพราะความโกรธที่ต้องเสียพนัน หลังจากตายแล้วก็เป็นผี นี่โดนต่อยตายแล้วนะจ๊ะ ก็ไปเป็นผีเร่ร่อนทันที เมื่อหลุดออกมาจากกายหยาบ ได้เห็นร่างตัวเองนอนจมกองเลือดอยู่บนเวทีมวย และรู้สึกตกใจ สับสนสับสนไม่รู้จะทำอย่างไร ได้พยายามจะเข้าร่างของตัวที่นอนอยู่ โดยได้พยายามนอนซ้อนลงไป แต่ก็ไม่ติด ไม่สนิท เพราะดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์หยาบนั้นมันดับไปแล้ว ด้วยกรรมดังกล่าวนั่นแหละจ้ะ ตามมาทัน จึงตัดรอนให้ตายก่อนวัยอันสมควร ดังนั้นจึงวนเวียนอยู่หลายที่ที่ตัวเองคุ้น ทั้งเวทีมวย ครั้นกลับไปที่บ้านแล้วก็เร่ร่อนเป็นสัมภเวสีไปทั่ว เพราะกำลังบุญบาปส่งผลในระดับนี้ ได้รับบุญที่ทำตามประเพณีไปให้บ้างในช่วงแรก ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ เพราะบุญที่อุทิศไปให้นั้นน่ะน้อย ก็ทำให้หิวโซแล้วก็วนเวียนอยู่ จนถึงปัจจุบันนี้ แต่ไม่ได้เข้าสิงหมา ดังที่คนทรงบอก แต่ว่าได้มาเข้าฝันลูกเท่านั้นเองเลยจ้ะ ต่อมาก็ได้รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้มากขึ้น จึงทำให้มีสภาพที่ดีขึ้นในระดับภูมิเทวาชั้นล่าง น้องชายตอนนี้อยากจะได้บุญที่อุทิศเจาะจงให้เยอะกว่านี้อีก จะได้พ้นจากสภาพตรงนี้ ซึ่งน้องชายก็พยายามจะสื่อสารโดยเข้าฝัน ซึ่งก็ไม่ค่อยจะได้ เพราะกำลังจิตและบุญในตัวยังอ่อนอยู่ ลูกชายของลูกก่อนมาเกิดได้มีบุพนิมิตเป็นความฝันดังกล่าว แต่ดินแดนในฝันนั้นไม่มีจริง เป็นแค่บุพนิมิตแค่นั้นเองอาจจะได้ลูกมาเกิด ความจริงลูกชายของลูกก่อนมาเกิดก็เป็นภูมิเทวาชั้น ชั้นชั้นหนึ่ง อ่าคือ ชั้นชั้นล่าง ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง ที่ ต้องมาเป็นแม่ลูกกันเพราะมีบุญกรรมใกล้เคียงกันจ้ะ ลูกชายของลูกน่ะพึงพอใจในการทำตัวสกปรกเช่นนี้เพราะ เสพคุ้นกับลักษณะนี้มาตั้งแต่ตอนก่อนมาเกิด คือตอนเป็นภูมิเทวาชั้นหนึ่ง <laughs> ชั้นหนึ่ง ชั้นล่างชั้นล่าง <laughs> และกอบกับการที่ <laughs> ตอนลูกชายยังเด็กๆ ตัวลูกเองนั้นไม่ค่อยจะมีเวลาได้ดูแลและก็อบรมสั่งสอน เพราะต้องดิ้นรนทำมาหากิน ก็ปล่อยให้ลูกเป็นอย่างนั้นแหละ ก็ติดนิสัยดิ จะแก้ไขก็ต้องคือนอกจากเขาคุ้นกับของเก่าก่อนมาเกิด กับแม่น่ะทำให้เขาคุ้น เพราะว่าแม่ต้องทำมาหากินไม่มีเวลาจะดูแล อบรมสั่งสอนวิธีซักผ้ายังไงอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันหรือทำอะไรยังไงเนี่ยมันก็จะมีเวลากัน จะแก้ไขก็ยังไม่สายเกินไปนะจ๊ะตอนนี้ ก็ให้เวลาอยู่กับเขาอย่างจริงจัง แล้วก็สอนเขาในหลายๆอย่างโดยต้องทำตัวของลูกเองเป็นตัวอย่างดีๆ ให้ลูกดูอย่างต่อเนื่องเป็นปี จึงจะปลูกฝังและแก้ไขได้จ้ะ ลูกชายของลูกไม่ได้โดนผีสิง แต่เป็นอาการของเด็กที่ง่วงสลึมสลือและขี้เกียจตื่น แล้วก็เนื้อตัวก็ไม่ค่อยจะ สะอาดอย่างนั้นกอบกับทั้งน้าและแม่เนี่ย มีความเชื่อเรื่องสิงสิงทรงทรงมาก่อน ใจจึงมักจะน้อมไปในทางนี้ ทำให้เห็นคล้ายๆกับว่าลูกชายเป็นคนแก่ คล้ายๆที่เห็นหมาถูกรุม และเข้าใจไปว่าน้องชายที่เป็นนักมวย ตายบนเวทีมาเข้าสิงหมา เด็กนั้นไม่ค่อยชอบอาบน้ำอยู่แล้ว <laughs> พอโดนน้ำไม่ว่าจะน้ำอะไรมันก็หนาวละจ้ะ และอีกประการเด็กก็ไม่ค่อยชอบแขวนพระมาตั้งแต่แรก มันไม่คุ้นน่ะ เมื่อให้แขวนก็รู้สึกกันหนักหรือมันรำคาญกันนั่นแหละรำคาญเลยบอกนักนัก แค่นั้นแหละจ้ะ คุณแม่ตายแล้วใหม่ๆก็เป็นผีเร่ร่อน คล้ายน้องชายลูกที่ยังลำบากอยู่ ต่อมาไม่ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ก็มีสภาพที่ดีขึ้น แต่ก็ยังเป็นภูมิเทวาอยู่ ซึ่งก็ยังวนเวียน <laughs> วนเวียนอยู่มีสภาพ <laughs> มีสภาพคล้ายๆน้องชายของลูกแหละจ้ะ ท่านอยากจะได้บุญอีก เพื่อท่านจะได้พ้นจากสภาพที่ลำบากดังกล่าว แต่ได้ทำบุญอุทิศไปให้ท่านอีกนะจ๊ะ ลูกเคยเป็นเนื้องอกที่มดลูกเพราะกรรมกามีเจ้าชู้ตอนเป็นผู้ชาย แต่วิบากก็ไม่ไม่แรงนัก เมื่อทำบุญปัจจุบันบุญยังไปช่วยทำให้ไม่ต้องผ่าตัดจ้า คือวิบากกรรมบางบุญปัจจุบันตัดหล่อน ลูกสามีคนปัจจุบันและลูกชายก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาบ้าง บางทีก็เจอกันบางทีก็ไม่เจอกันเพราะทำบุญไม่สม่ำเสมอ จึงพลัดไปนับถือเจ้าทรงมีสิงห์ก็มี จึงทำให้มีเชื้อมาถึงปัจจุบัน ดังนั้นชาตินี้เจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ จะได้ตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.